สวัสดีจ้าทุกคนค่ะ ตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ หลังเลิกงานแล้วนะคะทำงานกะกลางคืนค่ะ มานะคะ ตื่นเช้านี้ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสดชื่นแจ่มใสทำกิจการอันใดประการใดขอให้เจริญ รุ่งเรืองเฮงเฮงรวยรวยค่ะ มานะคะมาไปเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านด้วยกันกับน้องนางค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ตื่นขึ้นมานะคะ น้องนางเป็นคนชอบกล้องค่ะ ตื่นขึ้นมานะคะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้านะคะ ก็ต้องเซลฟี่ค่ะ เช็คสุขภาพร่างกายก่อนนะคะ หน้าตาสดใส หุ่นดีหุ่นสวยเลิศมีออร่าราค่ะ ตื่นขึ้นมานะคะ ก็ต้องเช็คสุขภาพร่างกายนะคะ เติมพลังบวกให้ตัวเองก่อนค่ะ น้องนางก็ต้องเติมพลังบวกให้ตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเติมพลังบวกให้คนอื่นค่ะ วันนี้นะคะ อุณหภูมิไม่มากไม่น้อยค่ะ อุณหภูมินะคะ ติดบวก สิบหก องศาค่ะ พระอาทิตย์ทอแสงเต็มท้องฟ้าเหมือนเดิมนะคะ มองผ่านหน้าต่างออกไปนะคะ เห็นพระอาทิตย์ทอแสงเจิดจ้าสว่างไสวนะคะ ก่อนออกจากที่ทำงานก็อย่าลืมสวมแว่นตานะคะ เพื่อรักษาดวงตาค่ะ ถนอมดวงตานะคะ ดวงตาเป็นสิ่งที่บ่งบอกสื่อถึงความรักคนเป็นมีอารมณ์ดีจิตใจเบิกบาน หน้าตาสดชื่น สดใส บ่งบอกถึงสุขภาพร่างกายแข็งแรงสดชื่นแจ่มใสนะคะ บ่งบอกผ่านมาทางใบหน้าดวงตาค่ะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เติมพลังบวกให้ตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเติมพลังบวกให้คนอื่นค่ะ น้องนางเป็นคนชอบกล้องค่ะ น้องนางก็รักทุกคนคิดถึงทุกคนนะคะ ฝากความรักความคิดถึงมาหาทุกคนค่ะ รักทุกคนนะคะ